อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่รักครับ การขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ย ถือว่าเป็นอิบาดะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าอัดดุอามุคุลอิบาดะห์ ดุอานั่นคือ มันสมองหรือสุดยอดของอิบาดะห์ งั้น เวลาเราจะขอดุอาเนี่ย เราต้องขอดุอาในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ขอดุอาหวัง ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ไม่ดีประการหนึ่งก็คือการขอดุอาเป็นการสาปแช่ง ที่เรียกว่า ดุอาให้ร้ายนั่นเอง เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะดะอู อาลาอัมฟุซิกุม ท่านทั้งหลายอย่าขอดุอาสาปแช่งตัวของพวกเจ้า วะลาตะดะอูอาลาเอาลาดิกุม และท่านทั้งหลายอย่าขอดุอาสาปแช่ง ให้แก่หรือเหนือลูก หรือบรรดาลูกของพวกเจ้า วะลาตะดะอูอาลาคอดามิกุม และท่านทั้งหลายก็อย่าขอดุอา ให้ร้าย หรือเกิด สิ่งที่เลวร้ายแก่คนรับใช้ของพวกเจ้า วะลาตะดะอูอาลาอัมวาลิกุม และท่านทั้งหลายก็อย่าขอดุอาให้ร้ายหรือสาปแช่ง เหนือทรัพย์สินพวกเจ้า งั้น การขอดุอาอย่างนี้เนี่ยเป็นการขอดุอาสาปแช่งเนี่ย ศาสนาไม่ปรารถนา และโดยเฉพาะ ถ้าแม้นดุอาที่เราขอ หรือการสาปแช่งที่เราได้ปฏิบัติเนี่ยหรือได้กล่าวออกมาสาปแช่งออกมา ไปตรงกับที่หรือไปตรงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับ ดุอานั้นก็จะเกิดผล งั้น การขอดุอาเนี่ย ก็พยายามขอให้เกิดในสิ่งที่ดีๆแม้กระทั่งคนที่เป็นพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ย เราขอดุอาให้พี่น้องมุสลิม ให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงอภัยให้โทษให้ ทั้งโลกดุนยาใบนี้แหละ ผลที่ดีเนี่ยมันกลับมาหาเราหมดเลย แล้วการขอดุอาที่ท่านนบีบอกว่าลาตะดะอู อาลาเอาลาดิกุม ท่านทั้งหลายอย่าขอดุอาสาปแช่งเหนือบรรดาลูกๆเปลี่ยนจากคำสาปแช่งเนี่ย มาเป็นการขอดุอา ให้ลูกได้รับ สิ่งที่ดีทั้งโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ และโดยเฉพาะ ดุอาของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เห็นไหมผู้ใหญ่ของพวกเราจึงบอกว่า ลูกเราเมื่อมันผิดพลาดไปเนี่ย พยายามแก้ไข ทำการเตือนทำการอบรม แล้วก็ขอดุอาให้แก่พวกเขา อย่าไปสาปแช่งอย่าซ้ำเติม นั่นเท่ากับด่าลูก แล้วก็จะเป็นไปตามปากของพ่อของแม่นี่แหละ ดูประวัติหนึ่งซึ่ง เราก็เคยเรียนรู้กันมาว่า ท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ย ท่านเกิดมา แล้วก็ ถูกเลี้ยงโดยแม่เดี่ยว ความหมายคือแม่เลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากว่าบิดาของท่าน หรือพ่อของท่านนี่จากโลกดุนยานี้ไป แล้วอยู่ต่อมาในสายตาของอิหม่ามบุคอรีก็มองไม่เห็น คนที่เป็นแม่เนี่ยความรักลูก ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ร้องไห้เพราะความสงสารลูก เป็นเวลา ที่นับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ด้วยความมากมายการขอดุอาการร้องไห้ หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ จนกระทั่งคืนหนึ่ง มารดาของอิหม่ามบุคอรีฝันท่านเห็นท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็ได้กล่าวแก่นางว่า อัลลอฮ์ตาลาเนี่ย ทรง ให้สายตาของลูกเธอเนี่ยกลับมามองเห็นเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามีกัสรจิตดุอา ด้วยกับการขอดุอาที่มากมายของเธอ ว่าบีบุกาอิฮา และด้วยกับการร้องไห้ของเธอ ซึ่งมีความเมตตากับลูกของตัวเอง ตื่นเช้ามาเนี่ย ท่านอิหม่ามบุคอรี สายตาที่มองไม่เห็น กลายสภาพเป็นสายตาที่มองชัดเหมือนคนทั่วไป งั้น ลูกเราเนี่ยเราขอดุอาดีๆให้ อินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตาลาก็จะได้ทรงประทานให้ในสิ่งที่เราปรารถนา วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์